Random นะคะ คู่แท้ของคุณอ่ะ เป็นลักษณะแบบไหน <laughs> นะคะ มาดูกันกด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนแล้วก็กำลังใจด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เคมีตรงกัน นั่นแสดงว่าจะต้องมีอะไรที่คล้ายๆกัน ความรู้สึกนึกคิด รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ Give your relationship a chance ก็คือตอนที่เจอกันครั้งแรกอาจจะมีการที่ยังไม่ได้มีสถานะกัน ยังไม่ได้ว่าจะเข้ามาแล้วเจอกันแล้วชอบกันแบบความรักหรือจีบ อาจจะเริ่มจากการที่เรียนรู้กันไปเรื่อยๆแบบนั้นก็ได้ แล้วไงอีก Religion and factor มีความแตกต่างกัน เห็นไหม แตกต่างกันอาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนา ระยะทาง หนังหน้า อะไรอย่างเงี้ย นะคะ Love yourself first และระหว่างนั้นน่ะ ก่อนที่คุณจะได้เจอเขา คุณจะต้องผ่านการเรียนรู้ตัวเองให้เป็น หรือจะต้องมีเหตุอะไรที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ที่เสียใจมากๆ ก่อนที่จะได้เจอเขา จนกลับมารักตัวเอง จนแทบไม่สนใจในเรื่องความรัก และสุดท้ายก็ได้เจอเขาก็ได้นะคะ Getting to know each other ก็คือตอนที่เจอกันนั้นน่ะ ยังรู้จักกันไม่ได้มากเพียงพอสักเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Pay attention to the red flag เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณบางอย่าง ตอนที่เวลาคุณเจอกับเขาอะสัญลักษณ์หรือสัญญาณของคู่แท้ก็คือมันจะมีอาการงึนงง อะไรประมาณนี้เจอกันครั้งแรก จะรู้สึกแบบหน้าคุ้นๆ คุ้นเสียจริง คุ้นเสียจัง retreat และหลังจากนั้นน่ะ ทั้งคู่อ่ะจะมีความรู้สึกอยากอยู่ใกล้กัน อยากเห็นหน้ากัน หรืออยู่ห่างไกลกัน ก็ดึงความรู้สึกถึงกันได้เสมอๆ Calling in your soulmate เห็นไหม เป็นการที่จะต้องใช้กฎแรงดึงดูด เพราะว่าพอเจอคนที่ใช่แล้วใช่ป่ะ แต่ระยะเวลาอาจจะยังไม่ใช่ ขั้นตอนอาจจะเป็นช่วงวิ่งหนีวิ่งตามกันก็ได้นะคะ ของกระบวนการรักแท้แล้วไงต่อ Healing Family Issue จริงๆด้วย ไม่คุณก็เขาอาจจะต้องผ่านการ heal ตัวเองก่อน เพราะไปเจอความรักที่ไม่ดีมา หรือจะต้องผิดใจกันก่อน หรือเจอกันแล้วยังไม่ได้กัน หมายความว่ายังไม่ได้สมหวังกัน แยกกันไปก่อน แล้วก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าจะกลับมาไหม แล้วใช้กฎแรงดึงดูด attention มันจะมีการกลับมา ไม่คุณก็เขาเนี่ยมีความเป็นเด็กมากกว่ากันและกัน codependency ไม่สามารถเอาออกจากหัวได้นะคะ ลักษณะเขาอ่ะอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ คนนี้จะเป็นคู่แท้ของคุณ สถานที่ของเขาอาจจะต้องผ่านน้ำผ่านทะเล โซเมตกันเป็นเนื้อคู่เป็นคู่